อย่างล่าสุดอาจารย์ตรวจสอบบัญชีเนี่ยเพิ่งตรวจสอบบัญชีเมื่อวันสองวัน กิจการวันนี้ค่ะเขาขายไส้กรอก แล้วก็ขายน่องไก่อยู่ด้วยกันเคยเห็นร้านประเภทนี้ไหมคะ
ไส้กรอกน่องไก่
ไอ้ไส้กรอกเนี่ยเสียแวตส่วนไอ้น่องไก่กับคอหมูน่ะไม่เสียแวต บัญชีเขาค่ะบันทึกบัญชีปนกันมาเลยทั้งปี ไม่ได้แยกว่าอะไรเสียแวตอะไรไม่เสียแวตทั้งปีเลย อาจารย์ก็เลยตีกลับไปให้เขาแก้ตั้งแต่เดือน สิงหาเพิ่งได้รับมาเมื่อ 2-3 วันทั้งปีต้องแก้มาใหม่ อันนี้คือในฐานะผู้สอบนะเพราะเขาบันทึกบัญชีปนกันมาเห็นไหมคะว่ามันมีความยุ่งยากนะดังนั้นเราต้องมีความรู้พื้นฐานก่อนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีรายได้2ประเภทนี้อยู่ในบริษัทเดียวกันคุณต้องแยกบันทึกบัญชีโค้ดบัญชีของคุณคุณต้องแยกกันออกมาว่ากี่บาทแยกกันออกมาเลยห้ามปนกันเด็ดขาดและเวลาคุณยื่นแบบเพื่อเสียภาษีคุณก็ต้องยื่นแยกกันด้วย
สนใจบริการของเราติดต่อได้ที่เบอร์ 09-7009-1656 หรือ LINEID @yellowtraining ครับ